ที่ห้องตักกศิลาคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมตักกศิลา มหาสารคาม โดยสำนักศึกษาทั่วไปและคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมกับมูลนิธิสยามกัมมาจล จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีรองศาสตราจารย์ดรสุภชัยสมพิโต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงาน และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพัชรวิทย์ จันทร์สิริศิระ ผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไปกล่าวรายงาน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา และมูลนิธิสยามกัมมาจล ธนาคารไทยพาณิชย์ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาในเขตพื้นที่อีสานทั้ง ห้าสิบสี่ โรงเรียน โดยมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้รับผิดชอบพื้นที่อีสานตอนบน จำนวน ยี่สิบหก โรงเรียน ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือระหว่างศูนย์พัฒนาวิชาการเพื่อการเรียนรู้ สังกัดสำนักศึกษาทั่วไป คณะวิทยาศาสตร์ และมูลนิธิสยามกัมมาจล มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รับผิดชอบเขตพื้นที่อีสานตอนล่าง จำนวน สิบเก้า โรงเรียน และโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา รับผิดชอบเพิ่มเติมจำนวน เก้า โรงเรียน โดยได้สนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิสยามกัมมาจล ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่รับผิดชอบ เพื่อให้พัฒนาเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งขณะนี้ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้แล้วจำนวน สิบ โรงเรียนจากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนทั่วประเทศ กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนที่กำลังขับเคลื่อนเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้วิเคราะห์ประเมินความพร้อมของตนเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ความสำเร็จกับโรงเรียนอื่น และร่วมกันกำหนดแนวทาง และวิธีการในการขับเคลื่อน โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยวันแรกเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียน มีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน เป็นผู้อำนวยการและครูจาก ห้าสิบสี่ โรงเรียน และศึกษานิเทศ ยี่สิบแปด คน วันที่สอง เป็นการนำเสนอผลสำเร็จของตัวแทนจากแต่ละพื้นที่ และการบรรยายพิเศษเรื่อง บทบาทครูกับการเรียนรู้ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด